สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีกุมนะคะในวันที่ 25 มกราคม 2566 เวลา 10:38 น.นะคะซึ่งดาวศุกร์ดวงนี้จะอยู่จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ในเวลา 15:22 น.โดยที่เขาจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 18 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า เริ่มผ่อนคลายนะคะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในราศีมังกรที่ผ่านมาก็จะมีความเครียดความไม่สบายอกสบายใจค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อย้ายไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะลดน้อยถอยลงนะคะวันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ คลิปคนราศีมังกรราศีกุมแล้วก็ราศีมีนนั่นเอง เรามาดูกันว่าแต่ละราศีเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะที่คนลัคนาราศีมังกรนะคะคนลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะ คุณต้องระมัดระวังเนี่ยเรื่องอะไรนะคะ การงานคุณอาจจะเยอะนะคะงานที่เกิดผลรายได้เกิดอะไร ก็ดีนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณต้องระวังการทำอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆ ได้ด้วยนะคะถึงแม้ว่ามันมีโอกาสเนี่ยนะคะความรักใหม่ๆเข้ามาก็เหมือนกันถ้าคนมีคู่มีแฟนก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะสร้างปัญหาให้เกิดได้นะคะ ก็มีโอกาสแต่ว่าสิ่งที่เข้ามาตอนช่วงนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเข้ามาแล้วก็จะสร้างปัญหานะคะจะสร้างปัญหาเพราะว่าเขามาอยู่ในเรือนกระดุมพระ ก็จริง ที่เกี่ยวพันกับรายได้เกี่ยวพันกับการเงินเนี่ยนะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปตกพันธุก็จริงเจอดาวมฤตยูค่ะ ก็จะทำให้มีปัญหาได้นะคะสร้างปัญหาเกิดปัญหาในครอบครัวเกิดความวุ่นวายเกิดความแตกแยกอันนี้ต้องระวัง เรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ถ้ามีก็จบนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรต้องมีความหนักแน่นให้มุ่งเน้นไปที่เรื่องการเงินนะคะเพราะมุ่งเน้นไปเรื่องการเงินคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จการลงทุนใหม่ๆเกิดความสำเร็จได้เงินได้ทองแน่นอนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็มีโอกาสสำเร็จในสิ่งเหล่านี้นะคะทีนี้ คนต่อไปเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรคนราศีกุมก็มีโอกาสที่เกี่ยวพันกับความรักนะคะ แล้วก็มีความสุขความสมหวังเรื่องความรักค่ะเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมากุมลัคนาเพราะฉะนั้นคนราศีกุมมีความสุขค่ะมีโอกาสพบรักได้ด้วยความรักจาก ทางไกลก็ได้เป็นความรักที่ค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงเนี่ยนะคะแต่ก็มีโอกาส พบเจอคนที่เป็นม่ายมาก่อนก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะเจอลักษณะแบบนั้นได้ด้วยและอีกทั้งเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีความเครียดความอะไรกดดันมาบ้างพอสมควรแต่ช่วงนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายเบาใจลงนะคะสมองปลอดโปร่งขึ้นมาบ้างแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำอะไรก็อยู่ในความรอบคอบทำอะไรให้มีสตินะคะถ้าคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นจังหวะที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าเจ้าเรือนปัตตานีก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอยู่ถึงแม้ความสุขใจความสบายใจระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้คลี่คลายหมดเนี่ยนะคะสำหรับคู่ครองคนรักถ้ามีปัญหากันแต่ถ้าไม่มีปัญหากันก็เป็นช่วงที่เราอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับแฟนเราเท่าไหร่ นะคะ ไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราทำและมีความสุขใจเข้ามาเนี่ยนะคะแต่ถ้าทั้งนี้สิ่งใหม่ๆเหล่านี้เป็นความสุขใจที่ไม่ได้ขัดต่อศีลธรรมไม่ได้ผิดอะไร มีความถูกต้องอยู่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าเป็น สิ่งใหม่ๆเป็นความรักนอกกรอบเป็นอะไรที่เข้ามาเป็นลาภผลใหม่ๆให้คุณมีความสุขใจรื่นรมใจ แล้วมันผิดเนี่ยนะคะคุณจะต้องถอยนะคะถ้าไม่ถอยปัญหาเรื่องใหญ่ นะคะมาแน่นอนแล้วก็จะเสียชื่อเสียงได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมต่อไปราศีสุดท้ายนะคะคือราศีมีนนะคะ คนราศีมีนดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและก็เป็นดาวเจ้าเรือน มรณะเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือน วินาศนะคะอยู่ในเรือนวินาศนะคะดาวศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ว่าอะไร ที่เสียหายไปเนี่ยนะคะบางทีมันก็ ทำให้เรารู้เรียนรู้นะคะเรียนรู้แล้วก็มันก็จะจบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะคุณเป็นช่วงที่คุณอย่าไปคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่คุณตั้งใจนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนวินาศนะคะ แล้วก็เป็นดาวแห่งความรักเป็นดาว แห่งความสุขสดชื่น ช่วงนี้คุณก็อาจจะไม่ค่อยปลอดโปร่งถึงแม้ว่าดาวพฤหัส ตำแหน่งดีมีความเข้มแข็งดีแต่คุณก็เหมือนกับความรู้สึกมันเหมือนสุขๆทุกข์ๆอะนะคะ มันก็ยังไม่ได้ราบรื่นแบบ 100% เนี่ยนะคะและดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็มาจากเรือนสหัชชะด้วยนะคะการติดต่อการเจรจาการ พูดคุย หรือว่ามิตรสหายหรือในครอบครัวคนรักอาจจะมีปัญหาได้อยู่นะคะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอยู่อาจจะไม่ได้ดั่งใจอาจจะต้องชะลอ อาจ จะต้องคืออย่า กระทบกระทั่งนะคะประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะส่วนคนที่คาดหวัง <coughs> เรื่องรายได้ เรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะคะและดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังอยู่ในเรือนสหัชชะอยู่และได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นประอยู่การเงินยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ ยังมีปัญหาอยู่และอีกทั้งดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็มาตกวินาศอีก บางทีมันไม่ได้ ตามที่เขา พูดกับเราหรือไม่ได้ตามที่เราคาดหวังนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองเนี่ยยังมองเห็นว่ายังคาดหวังอะไรเอาแน่นอนไม่ได้นะคะสำหรับที่เราดูในเดือนในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะอยู่ในราศีกุมนั่นเองนะคะสรุปก็คือคนราศีมีนก็ต้องระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์การกระทบกระทั่งและ ยังต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินทองหรือคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต มีการคิดดีๆนะคะในการจะตัดสินใจทำอะไรนะคะในช่วงนี้เพราะว่าดวงดาวหลายดวงเลยทำมุม ที่ทำให้เราเนี่ยมีความเครียดความวิตกกังวลได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ